ตามหลักที่ดูมานะครับ ในช่อง <laughs> YouTube ต่างๆ ที่มีผู้รู้มีช่างผู้ชำนาญหลายๆท่านนะครับ เขาได้ทำ คลิปสอนไว้นะครับ ก็คือ ทุกๆ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่า อิฐมวลเบามันก้อนหนึ่งมันจะยาวประมาณ ยี่สิบ เซนใช่ไหมครับ ทุกๆ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตรงหัวมุมทั้งสองด้านนะครับ ซึ่งติดกับทางด้านเสานะ ก็จะต้องทำการเชื่อมเหล็กหนวดกุ้งเข้าไปนะครับ ก็เรียกว่าเหล็กขนาดเล็กๆนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยเป็นงานเชื่อมด้วยนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ผมก็จะทำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นงานเชื่อมและก็จะก่อในส่วนที่เหลือให้ครบก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมอีกจุดหนึ่งของโคนเสานะครับด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็มามาเชื่อมมาเลยนะครับ เหล็กก็ดัดเป็นตัวงอๆนิดนึงนะครับ เหล็กหนวดกุ้งประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นหน้ากากเชื่อม มุมทางด้านโน้นนะครับ เพราะว่ามัน ไม่เต็ม หกสิบเซนติเมตรของตัวอิฐมวลเบานะครับ เพราะนั้นมันจะวัดดูด้วย ตลับเมตรแล้วอยู่ที่ อยู่ที่ สี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ เพราะนั้นก็จะตัดเผื่อ หัวท้ายที่ว่าจะใส่ปูนด้วยประมาณเซนหนึ่งก็จะตัดเหลือประมาณสัก สี่สิบแปด เซนนะครับ อันนี้ก็มาวัดมุมนะครับ มาวัดระยะครับ